ฮะทุกคน นี่ไงนกมีทั้งนกเอี้ยงนกอะไรแต่ตอนเย็นๆเนี่ยนะฮะคุณพี่เขาบอกว่าเขาจะปล่อย
เห็นเจ้าของขับรถล่อนไปล่อนมาอยู่
เขาจะปล่อยนกใช่ไหมนกอะไรนะนกมาคงมาครอนกแก้วสวยๆอ่ะทุกคนนี่คือ ต้นกล้ารีสอร์ททุกคนเป็นรีสอร์ทที่แบบเราชอบมากเราหลงรักมากบรรยากาศดีแล้วก็ไม่ไกลจากในเมืองนะเมื่อเช้าเดินไปหาคุณพี่เดินไปกินแกงใต้ตรงกองต้าไม่ไกล
โอ้ติดอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ไปเลยนะคะกองต้าเนี่ย
เดินจากตรงนี้เช้าเช้าไม่ไกล แกงมันจะมีแกงใต้อยู่เจ้าหนึ่งอร่อยมากแกงใต้แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดทุกทุกทุกอาทิตย์
ของลงประมาณหกโมงหกโมงครึ่ง
อ่าอันนี้ดีมากเพราะว่าไม่เป็นตลาดที่ไม่ต้องมีทุกวันเหมือนตลาดที่อื่นเนาะกลายเป็นว่าเป็นเอกลักษณ์ว่าเป็นงานใหญ่ไปเลยอะคือเสาร์อาทิตย์นี่จะเป็นแบบทุกคนรอคอยก็จะแบบคนจะแน่นเดินกันโอ้โหของกินแบบว่าร้านนาหลากหลายมากสวยงามมากนี่ฮะบรรยากาศดูสิ นี่ฮะ เป็นหลังๆแล้วก็ข้างในก็จะเป็นหลังใหญ่อะไรเงี้ยออกได้สองทางทางนู้นก็จะออกไปเขาเรียกว่าตรงนั้นเป็นมันมีร้านอาหารด้วยเนาะกินกินอะไรนะกับข้าวกินข้าวกินปลาแล้วก็ไปตรงป่องนักตรงนั้นค่ายสุรศักดิ์แต่ถ้าเราออกทางนี้ทุกคน ออกทางนี้ นะฮะออกก็จะไปเจอถนนชลประทุงประทานแล้วก็แยกตรงนั้นจะมีวัดม่อนปู่ยักษ์ฮะแล้วก็ม่อนจำศีลตรงนี้อยู่ใกล้วัดด้วยแล้วก็ป่าขามจะเป็นไฟแดงแยกสี่แยกเดินตรงไปก็จะไปกองต้าได้เหมือนกันทุกคนทะลุไปถนนพหลโยธินเรียกว่าตรงนี้จะเป็นถนนเอ่อถนนไฮเวย์เนาะงาวลำปางนะฮะตรงนี้ตรงเส้นข้างหน้าเนี่ยซึ่งเป็นถนนสนามบินแล้วก็เซ็นทรัลอ่าเซ็นทรัลลำปางเห็นไหมตรงเนี้ยมาละแวกนี้มาต้นกล้ารีสอร์ทเนี่ยเรียกว่าไปไหนก็สะดวกฮะทะลุออกกันได้หมดแล้วก็ธรรมชาติแบบนี้เลยทุกคนชอบมากทุกคนจะบอกให้โลกรู้ว่านี่รังมดแดงทุกคนแต่บ้านหลังนั้นที่เราถ่ายเราชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมอยู่ใกล้กับรีสอร์ทเราสามารถเห็นใบไม้สีทองนะครับนี่ฮะ บรรยากาศดีมากทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกินในห้องกันเรามากินอะไรตามมาสิทุกคนพอเมื่อเช้าเมื่อเช้าเราไป เราไปเอ่อ แกงใต้มาเราก็เลยหอบอะไรมารู้ไหม ขนมจีนน้ำยาปู <laughs> แต่แกงใต้เขาอร่อยมาก แกงใต้เขาอร่อยทุกอย่างสาบานทุกคนต้องมากินนะลำปางมีแกงใต้ที่อร่อยที่สุดแล้วฮะตอนนี้ฮะ ทุกคน อ่ะอันนี้เราอัด TikTok ไปทุกคน มีสองเบอร์เห็นไหมเมื่อกี้ถ่ายสลับไปมาแต่ว่าช่องที่เรากำลังถ่ายอยู่เป็นช่องหลักนะ YouTube มีโฆษณาเข้า สามสี่สิบ ตัวทุกคนฝากบอกต่อเป็นช่องง่ายๆเรียบๆแล้วก็อะไรดีๆเราก็มาบอกต่ออะไรที่ไม่ดีเราก็ตัดออกไปเราไม่ได้ออกช่องของเราแน่นอนฮะที่พักที่ไหนประทับใจอาหารที่ไหนอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปคาเฟ่ดีป่ะไหม แต่มื้อเย็นเราจะงดๆอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวจะอ้วน